มาพี่น้อง สาเหตุที่ลอตโต้ไม่เผาถ่านตอนกลางวันก็ จะประมาณนี้เลยพี่น้อง ลมมันไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะ มันไม่เหมือนตอนกลางคืนไม่เหมือนตอนเย็นได้ลมสงัด ถ้าลมสงัดอากาศมันขึ้นสูง ควันมันก็จะขึ้นสูงตามไปด้วยนะพี่น้อง ถ้ามันไปด้านไหนมันก็จะไปด้านนั้นนะ เสียตรงนั้นอย่างเดียวตอนกลางคืนแต่ถ้าตอนกลางวันนี่ลมมันจะหวนนะกลับไปกลับมา ถึงเราจะอยู่ไกลขนาดนั้นมันก็ไปหาเนื่องจากว่าอากาศมันหนัก พออากาศมันหนักมันก็พัดลมให้ควันอยู่ต่ำ ควันมันจะไม่ลอยขึ้นสูงเด้ ลอตโต้รำคาญตรงนี้ขนาดลอตโต้อยู่ไกลๆ มันก็ยังไปหานะพี่น้องลมมันหวน อากาศมันหนักมันพัดไปพัดมา นี่แหละคือสาเหตุ ให้ชมอย่างนี้เลยเห็นไหม เรายืน ถ่ายคลิปอยู่นี่มันก็ยังมาหาจะเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง ลอตโต้ถึง พอดีเตาของลอตโต้ที่ลอตโต้ทำนี่ มันเหมาะที่จะเผาประมาณ บ่าย 3บ่าย 4โมง ลอตโต้ตื่นมาตี 4ปิดได้พอดีนะ แต่ถ้าเป็นไม้เปียก 70% อย่างเตาที่ถ่ายทำอยู่นี่คือณปัจจุบันนี้จะ18ชั่วโมงแล้วพี่น้องไม่เกิน20ถ้าเป็นไม้เปียกมันหมดเลยเด้ไม้เปียกแบบ มันมาใหม่ๆนะใกล้แล้วเนี่ยตอนนี้ เหลืออีกประมาณชั่วโมงนี่แหละสังเกตควันแล้วควันขาว มีขาวมีใสคือณขณะนี้คือควัน เตาร้อนเต็มที่พี่น้อง ร้อนแล้วเตรียม ยางไม้ก็เริ่ม จะหมดแล้วมันจะเป็นควันอย่างนี้แหละควันเขาเรียกว่าอะไร ควันขาว ขาวขุ่น มันจะไม่เหลืองเด้ไอ้ไม้เปียก มันจะเป็นขาวๆ ไม่เหมือนไม้แห้งสนิทนะพี่น้อง พอเข้าใจเนาะนี่แหละกลางวันลมหวนไปหวนมาถึงเราจะอยู่ไกลขนาดไหนมันก็รำคาญพี่น้อง ลอตโต้เลยเผาแต่ตอนกลางคืน มาบอกเรื่องทำไม ไม่ค่อยเผากลางวันก็ประมาณนี้แหละ ควัน อากาศมันหนัก มันไปรบกวนเรานะพี่น้องถ้าใครทำเตาเท่าลอตโต้แล้วออกมาอยู่นาได้เลยแล้ว อยู่ใกล้ๆกระท่อมเนี่ยนอนได้พี่น้องไม่ต้องกลัว นะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ